สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ไลน์แมน ลาล่ามูฟทุกคนนะครับ วันนี้เรา จะมากดงานนะครับ ดูว่ามันจะวิวับแค่ไหนครับผม นะแล้วมาดูกันว่า จะได้กี่ตัวครับผม นะ ปกติผมก็กด วันละพันทุกวันนะ ออกเช้ากลับดึกนะครับ ประมาณ4 ทุ่มเข้าบ้านนะครับผม มาดูวันนี้ครับว่าผมจะได้กี่บาทกันนะครับผม ไปดูกัน มานับดูกันนะครับ คือผมถ่ายคลิปไว้ผมว่าผมจะมานับนะครับว่าได้กี่ตัวนะครับผม นะครับ ผมออกประมาณ7 โมงนะ ไม่ใช่7 โมง6 โมงกว่านะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 3 24 25นะครับ25ตัวนะครับผม25ตัวนะครับ คือพอออกมันเกือบ7 โมง6 โมงกว่า7 โมงถึง4 ทุ่มนะครับ ก็เครื่องไม่แรงนะครับ คือไปหมดนะครับผมถ้ากดติดนะครับ นะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับพี่ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับพี่ ขอบคุณนะครับผมครับ สวัสดีครับ